ยินดีต้อนรับสู่ อาร์โอ
ขอมาก็จัดให้ครับ ลองเล่น Zata คอมโบกับ Mina หน่อย
เตรียมตัวให้ ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
อะไรที่เกี่ยวกับ Zata ถ้าเป็นไปได้ผมก็จะเล่นให้นะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ขอมาได้เลย ต้องรอ Mina เกี่ยวก่อนใช่ไหม เราถึงบินนะ
Those who are high above do not hear the cries of the abandoned.
เอาปูเอาปู
The wind cometh! These chains. Those who are high above do not hear the cries of the abandoned.
อืม
แท็กคีปสองตัว ตามสไตล์ครับ แล้วก็ไปเคลียร์กลาง
แม่นว่ะ
These chains cannot keep me down. The wind cometh!
โอเค มีบิน
เอ๊ะตัวไหน
รอ Mina เกี่ยวนะ
Those who are high above do not hear the cries of the abandoned.
มา Mina เกี่ยวหน่อย เราจะได้คอมโบอย่างที่เขาขอ
เอาอย่างแล้วบอก
นี่ไง
The breeze will carry your soul away.
An enemy has been defeated.
อยากได้บูอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อยากได้บูอ่ะ
I can.
ช่วยตีหน่อย
This is the source of the mayhem.
เอ้า
An enemy has been
ยังป้อมเลนดัก
มัน
defeated.
ของเราถูกโจมตี
ได้เหรอ
ทำไมไมโอได้
บูเราก็โดนเวทว่ะ เฮ้ยแต่ว่ามันตายนี่ลุก
Those who are high above do not hear the cries of the abandoned.
ป้อมเลนดักของเรา ถูกโจมตี
These chains cannot keep me down.
ไม่เอา อดใจไว้ครับ เกมนี้ผมจะคอมโบกับ Mina นะ จริงๆถ้าเป็นปกติผมบินไปแล้ว
Those who are high above do not hear
ไปเล่นล่าง
of the abandoned.
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
ไม่มีฟิกว่ะ เกี่ยวหมึกจะตายป่ะวะ
แผนเดิมปะมันน่าจะรู้แล้วมั้ง ว่าเราอยู่ภูมิเนี่ย
These chains cannot keep me down.
ไม่อยากบินเลยปลาหมึก เกี่ยวมาสวย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เขาขอมา
Ally has been defeated.
คอมโบ Mina Zata
เลนกลางของเราถูกโจมตี
Those who are high above
Your team has destroyed a tower.
เราก็ต้องจัด ให้
do not hear the cries of the abandoned.
โง่เท่ากับตายต่อ
ครับสลับเลยครับสลับเลยครับ
The wind is at my command!
ยังไม่มีบินเพื่อน
My wings grant my
โอ้ขอเคลียร์กลางก่อนแล้วกัน
ไปเยอะแล้ว
hope.
เติม
เกาะ เอาตัวไหน เกาะแล้ว เกาะแล้ว
Team has destroyed a tower.
รอดปะ
ป้อมเลน Dark ของเรา
เป็นป๊อกแตกสัตว์
แล้ว
ถูกโจมตี
เหี้ยเลย
นี่ เอาวะ
เหี้ยเสียบน
มาดีวะ
สัตว์
Your
ซาต้ามีน่า
ไหนไม่กันบนวะ
Are too high to climb.
ตัวโง่
มีน่าซาต้า
เหี้ยบนตีกลาง
รอด้วยเพื่อน
เล่นยากปะนะ
An ally has been defeated.
I will finish what I started.
น้องเคยเห็นพ่อหรือเปล่า
ไวโออยู่ตัวเดียว
ไม่เลย
ไปเกี่ยว
จะตายอ๋อ
บินรอเลย เอาฟิกเกอร์สา
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
หมาก็
ฝากกลางหน่อย ฝากกลางหน่อย อุ้ยกลางแตกปะเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
No mountains are too high to
เลย บินได้บินเลย
คลิปก่อน เคลียร์คลิปก่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
อยากได้บูจังเลย
เจอ
เหลือ skill ไว้นะครับ
I will finish
เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวไม่มีบิน
I started.
เขาแดงคนเขาแดง
รอมีหน้าเกี่ยวครับ
เปลี่ยน
These chains
ได้
cannot keep me down.
ไบโอนะไบโอ
อุ้ย
สามตัว
<laughs> เออ ยังได้อยู่
Down. An enemy has been defeated.
โอ้โห สวยแล้ว มีแข่งอยู่
An ally has
ห้าวิมีบิน สามสองหนึ่งมา
ได้ไปแล้วไป แล้ว
ally has been defeated. An enemy has been
อะไรวะ ยังไม่ทันบินเลย
อย่าทิ้งเลยสัตว์
รวยค่ะ สี่พันเอา
No mountains are too high to climb.
สามค่ะ
ยี่โดนใช่วะ
มา ตัวคอมโบผมมาแล้ว จะตายเพราะว่าลูกเนี่ย มันมีอันตีอะ ลองแล้วกัน โอ้ มันหนีไปแล้ว บินปลาหมึกไม่เข้า งี้ใครซวย ผมจะไม่บินแล้ว ไอ้ลูกกับไอ้ปลาหมึกเนี่ย
Those who are high above
Has been defeated.
โอ้โห
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ห้าตัว
mayhem.
มีหน้าหนึ่งห้า
An ally has been
มามา ถอยมา ต้องรีบบินเดี๋ยวตาย ได้สอง
Your team has destroyed a
โอ้ย
โดนไบโอแน่มึง
โอ้โห ไม่รอดว่ะ
โอ้ย
Down.
ไม่แข็ง
ช่วงชุลมุนครับ เราขโมยบัฟฟ้าไป
เจ็บไปทำอะไรวะ
แก้ตัวอีกสักรอบนะ ไม่เอาปลาหมึกไม่เอาลูกแล้วนะ
Do not hear the cries
มา
หุยไวโอ ได้ปะเนี่ย รอบินรอบินเลย
ทิ้งไป
You have defeated an enemy.
เออ คอมโบนี้ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
Destroyed a tower.
โดนทีมทีมมาแล้ว
These chains cannot keep me down.
รู้มันตี โดมโดม
รู้กับปลาหมึก ไม่เอา อ่ะเมื่อกี้อันเลนนี่วะ
The mayhem.
อันเลนก็ไม่เอา บินหยอกบินหยอก โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
An ally has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ต่อกู เด็ เหี้ย
ลง
An ally has been defeated.
โอ้แรงจังวะ ตายเลยเหี้ย โอ้
I will finish what I started.
ตากล้องโหดว่ะตากล้อง สองถือว่าเก่งนะ
แปลงร่างเลยเหรอ แกงหลุด
เหี้ยไม่เข้าแน่มึง
แกงหลุด แกงหลุด ตีดิ ไวโอมาครับ
เพื่อนโทรมา
ไม่เอา
เอ้า มีฟิก โอ้โห
Have been defeated.
เหี้ย
อุตส่าห์ใช้วิชาแกล้งหลุด
Defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill. An enemy has been defeated.
เหี้ยย้อนสักกล่องแสงไอ้สัตว์
Double kill.
These chains cannot keep me down.
อ่ะ ลุมโลมเท่ากับแพ้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ไป อุ้ย
Your team has destroyed a tower.
ครับ ครับ
I will finish what
An ally has been defeated.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep ถูกปล่อย
เออ
Team has destroyed a tower.
มายังเลนกลาง
ไป
Easy จี จี อ่ะ
เปิดเอาเปล่า
โอ้โห ตีเราใช้ได้วะ เอาบัฟฟ้าแป๊บ
Those who are high above do not.
เฮ้ย ใครโดนอ่ะ
หาย
ยอน
ไปแล้ว
I will finish what I
เหี้ยอะไร
รอบินตัวหลัง
ดูไปแล้ว
An enemy has been defeated.
ปากกล่องแสงโอ้ยหลังไอ้เหี้ย
นี่ไงเก็บสแต็กมาบินรู้อีกที
สัตว์ จะหลบไงเลยไอ้เหี้ยหน้าหลัง
เป็นไง
อุ้ย
เอ้ย บีน่าแกล้งหลุดว่ะ
เหี้ยไม่กล้าเข้าไอ้สัตว์
วิชาแกล้งหลุด
โอ้ยเหี้ย
<laughs> ยังปัน
ตัวอะไร
โอ้โห โดนปลารัวๆ เกี่ยวแล้วบิน เกี่ยวแล้วบิน แต่เลนเมียนตีอ่ะ
ก็
An enemy has been defeated. Double kill.
ทำไม ให้กูทำไม วางก่อนเดี๋ยวนี้จบ
เรียบร้อยจบเกม
โลมไอ้สัตว์โอ้
เอ้ย คอมโบนี้ใช้ได้เหมือนกันเนี่ย แล้วผมก็เพิ่งสร้างกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับ benzato RoV สามารถเข้ามาในกลุ่มได้นะ สอบถามผมได้ทุกเรื่องเลย หรือไม่ก็ชวนกันเล่นเกมได้นะครับ กลุ่มนี้ ก็เริ่มมีสมาชิกเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ